ทุบหนังเค็มทุบหนังเค็ม ตีกับ ค้อนตีลักงัวเลยนะครับ มากรีดยาง เบิ่งน้ำยาง กำลังย่อยปอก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  กำลังจี่หนังเค็มครับ หนังเค็มหนังเค็มยังฮ้อนอยู่ เบิดแล้วบ่พอ ไฟไฟ ฝอยทอง ทุบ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  ปอกปอก ครับหนังเค็ม เคยกินบ่
หนังเค็มแก้ง่วง บ่ต้องกินกาแฟหลาย กินแล้วมันบ่อยู่
เดี๋ยวพาไปเบิ่งต้นยาง ต้นนี้ กำลังย่อย ถ้ามัน เซาย่อยครับจั่งสิหยอดมัน ย้านฝนตก ต้นนี้บ่ค่อยออก ครับมืดตื้อๆเลย เอ้าไปไสแล้วพ่อ กินหนังเค็มต่อ นี่ครับเขาเอิ้นหนังเค็ม หนังงัวตากแดด พอส่ำนี้ครับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ